หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว มัทรินธร สอดจิตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว ธนัญญา จันทนสกุลวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว อภิรดี ลาเชค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาถ่ายคลิปที่สองนะคะ จะเป็นคลิปสัมภาษณ์เพื่อนนะคะ ว่ารู้สึกยังไงนะคะ ที่ได้ถ่ายจากคลิปแรกไปนะคะ ค่ะ ทราบว่าความรู้สึกยังไงคะที่ได้ถ่ายคลิปแรกไปรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ ถ่ายทำหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ แล้วก็ แต่สุดท้ายก็พยายามค่ะ จนสำเร็จค่ะ
ไม่ทราบว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นหรือยังคะ
ก็เพิ่มค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆได้มาดูค่ะ ส่วนมากก็เป็นเพื่อนสนิทอะค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับฉันนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ก็พูดผิดพูดถูกอยู่หลายครั้งนะคะ ก็มีสคริปต์บ้างค่ะ แต่ว่าสคริปต์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ก็สุดท้ายมาก็ต้องคิดเอาเองอะค่ะ ก็ไม่ค่อยรู้ว่าจะพูดอะไรอะค่ะ ก็พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะค่ะฝากขอโทษจากคลิปนี้เลยค่ะค่ะสำหรับยอดวิวนะคะ ยอดวิวก็เข้าไปดูเองบ้างค่ะ ไม่กล้าก๊อปลิงก์ให้เพื่อนดูค่ะอาย ค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะที่ได้อัดคลิปแรกลงใน YouTube ซึ่งก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ได้ทำไป แล้วยอดวิว ก็กดดูเองบ้างเหมือนกับที่คุณ Amingzii พูดนะคะ แล้วก็ คิดว่าถ้าเราอัดลงไป เราสามารถแชร์ประสบการณ์เรื่องชีวิตกับเพื่อนๆได้นะคะ ค่ะ
ค่ะสรุปนะคะก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์จากการถ่ายคลิปมากเลยค่ะ จากคนที่แบบไม่ค่อยกล้าพูดนะคะ คลิปที่สองก็เริ่มจะแบบกล้าแสดงออกขึ้นมาบ้างแล้วค่ะค่ะยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะ